ดูนั่น มานาฟมันกำลังสนุกเลย มันคงจะสนุกมากเลยสินะ แกรู้นะว่าต้องทำยังไง แกต้องพามันไปที่นั่นโอเค
นี่ เหมือนจะรีบนะ มีอะไรช่วยไหม อืม
เฮ้คนหล่อ ตามหาใครนะ ดูฉันสิ
อืม ดีมาก มานาฟ แกรอดูแล้วกัน ว่ารูปนี้จะทำอะไรได้ แกเสร็จฉันแน่ แกเสร็จฉันมานาฟ
ฮะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อะไรเนี่ย อะไรกันน่ะ
ทำอะไรกันเนี่ยปล่อยฉันสิ
เฮ้เฮ้เฮ้รอก่อนรอก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
ไปไป
ทะเลาะอะไรกันกลางถนนเนี่ยไม่อายบ้างหรือไงแกไม่เคยคิดจะปรับตัวเลยนะแกจะต้องถูกจับเข้าคุกอีกครั้งเขาเริ่มหาเรื่องผมก่อนนะ
ท่านท่านเออ
หุบปากนะ นี่ฉันไม่ได้มาฟังคำแก้ตัว ฉันรู้จักแกดีฉันจะจับแกเข้าคุกทั้งคืนเลย
ท่านเออแต่ว่า
อยากจะไปกับเขาเหรอ อยากจะชกต่อยใช่ไหมให้ฉันพาแกไปไหมเนี่ย
ไปล้างหน้าอาบน้ำนะ เดี๋ยวจะเอาอาหารมาให้ เออ แล้ว คุณหายจากงานไปไหนมาเหรอ บอกฉันหน่อยสิ
ไม่ ฉันบอกความจริงไม่ได้ อาชนาเจ็บกับเรื่องนี้แล้ว ฉันทำให้เธอเจ็บอีกไม่ได้ ก็ เหมือนเหมือนทุกทีแหละนะ รถของทารุณพังอ่ะเขาเลยโทรมา ผมเลยต้องรีบไปก็แค่นั้นแหละ อืม เออ แล้วคุณล่ะ คือว่าคุณเออ ยังไม่ได้กินมื้อค่ำเหรอ
ฉันจะกินทีหลังนะ
เออวันนี้ เรา จะกินอาหารจานเดียว จานเดียวกันได้ไหม
เฮ้รูปรอ
เฮ้ยนี่ใครเนี่ย
อืม
เอ๊เดี๋ยวฉันมานะ แม่ เมื่อกี้เรียกผมว่าคนหล่อเหรอ
อืม
แม่ แม่เรียกผมคนหล่อเนี่ยผมอายอ่ะแต่ว่าผมก็ชอบสุดๆเลยนะ
ฉันจะตบแกแรงๆน่ะสิมานี่เลย
อืมกำลังไปนะ
ไร้ประโยชน์ เตะเตะไปวันๆพรุ่งนี้เราจะจัดพิธีบูชาที่บ้านรู้ไว้นะ
แม่ก็เอาแต่สั่งงานผมมีอะไรเหรอ รู้
นี่รายชื่อสิ่งของ ไปหาทุกอย่างมานี่ อืม
แม่
อืม
แล้วไหนเงินน่ะ
อ๋อนี่ สองร้อยรูปี
อืม
ใช้อะไรบอกมาทุกอย่างนะว่ากี่รูปี
แม่ไม่เชื่อลูกชายแม่เหรอฮะ ผมคือลูกชายแม่นะไม่ทำอะไรผิดหรอกนะ
อืม อืม วันดู
ค่ะแม่
รายการจากตลาดเสร็จหรือยัง
เออรายชื่อคนที่จะมาญาติทุกๆคนเลยค่ะ
อืม
เออจะมากินมื้อเที่ยงประมาณ ยี่สิบห้า คนเลยนะ
ยี่สิบห้าเหรอ โอ้เสียไปอีกเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยรูปี อาชนา แกจะทำอาหารใช่ไหม
แม่
ดีเลย
ทำไมต้องให้พี่สะใภ้ทำอาหารล่ะ ในเมื่อเราจะสั่งอาหารเนี่ยก็สั่งใกล้ๆบ้านสิ ร้านตามสั่งเขาทำอาหารอร่อยมากเลย
งั้นเหรอ
อืม
อืม จานละหนึ่งร้อยรูปีฉันจะทำพิธีในราคาหนึ่งร้อยรูปี โทรหาเขาสิอาชู แกชินกับการทำอาหารใช่ไหม แกทำอาหารอร่อยๆที่บ้านแม่แกแกเคยทำอาหารให้คนยี่สิบห้าคนในหนึ่งชั่วโมงมาก่อน อาหารมันอร่อยมาก
อืม
แกชินกับการทำอาหารสินะ แกจะต้องทำอาหารใช่ไหมล่ะ ไอ้โง่แกไปสิไปทำงานของแกไปวันดูไปเชิญคนของเรามานะ
อืม
ไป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 ทำหน้าที่นะ อืม อาชู เห็นนี่ไหมเราใช้เงินมากเลย เราใช้เงินแต่งงานตอนนี้ต้องมาใช้เงินทำพิธีเดี๋ยวแกทั้งคู่จะไปฮันนีมูนอีกห้าถึงหกวันอีก ไม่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  ที่ฉันพูดก็คือถ้าอยากจะไปก็ไปเถิดนะฉันจะไปห้ามได้ยังไงกันสามีแกจะพาไป แต่ว่าเอาแบบนี้นะแทนที่จะไปหกวันบอกมานะว่าให้ไปแค่สามวันจะได้ไหมล่ะ ถ้าฉันไปบอกมานาฟ เขาก็คงไม่ฟังฉันแน่นอนเลยล่ะ แกก็บอกเขาให้เขาเชื่อว่าไปสามวันพอ บ้านนี้เป็นของแกเหมือนกัน แกจะต้องคิดถึงค่าใช้จ่ายของบ้านนะ
โอเค เรียบร้อย ครับท่าน ปล่อยเขาซะ ครับ
ไอ้นั่นจะได้รับการปล่อยตัวในวันนี้ ก่อนที่มัน จะออกจากสถานีตำรวจ ฉันจะต้องแจ้งความมันที่สถานีตำรวจ ถ้ามันถูกตำรวจซ้อม มันจะปริปากออกมา ว่าใครที่ปองร้ายอาชนา เออ คุณตำรวจครับ
หืม
เมื่อคืนมีตำรวจได้จับชายคนหนึ่งมาจากคิชานากา ท่านครับชายคนนั้นเป็นคนเอ่อที่ส่งโสเภณีนะครับ
เขาเป็นนายหน้าใช่ไหมอยากจะพูดแบบนั้นใช่ไหม เขาเพิ่งมีคนมาประกันตัวไปเพิ่งไปเมื่อกี้นี่เอง ถามหาเขาทำไมกันเล่า
เออไม่ครับไม่มีอะไรอ่ะ
<laughs> เห็นไหมชินเดคนแบบนี้แหละที่เป็นที่ต้องการมากลูกค้าอดใจไม่ไหวถึงตามมาถึงสถานีตำรวจเลย มาหาลูกค้าถึงที่นี่เลยนะ เขาเพิ่งไป นายน่ะไปเถอะ
มันหนีไม่ได้อีกแล้ว ฉันจะหามันยังไงล่ะทีนี้ ไปหาที่ไหนดี ถ้าไม่เจอมัน ฉันจะไม่มีทางรู้ว่าใครเป็นคนผิด ใครที่ปองร้ายอาชนา ฉันจะต้องหาตัวมันให้ได้ ก่อนที่จะถึงพิธีสัตยานารายัน ตอนนี้ถึงทางตันแล้ว ไม่ ไม่เอาแล้ว มีอยู่ทางหนึ่งไอ้นั่นถูกประกันตัวออกไป คนที่มาประกันมันคือใครกันเล่า มันจะต้องมีความเกี่ยวข้องกันแน่ๆเลย ฉันจะต้องรู้ให้ได้ว่าใครมาประกันตัวมัน เราจะได้หาคำตอบได้ เออเออท่านท่านครับเออท่านบอกว่าเขาถูกประกันตัวใช่ไหม บอกผมได้ไหมว่าใครประกันตัวเขาออกไป เออพอจะบอกชื่อได้ไหมครับ ว่าใครพาเขาออกไป
รอก่อนนะ อืม อาจิตโลคันเด เขาชื่ออาจิตโลคันเด
อาจิตโลคันเดงั้นเหรอเนี่ย อาจิตโลคันเด นี่น้องเขยของพี่สาวอาชนานี่ แต่ว่าเขารู้จักคนคนนี้ได้ไงอะ อาจิตโลคันเด เป็นคนที่ อยากจะมุ่งร้ายอาชนาใช่ไหม จะเป็นอะไรไปได้อีกเล่า ฉันจะต้องรู้ความจริงให้ได้
ฟังนะอาจิต อย่ารีบร้อนทำอะไรลงไป เราจะต้องเป็นศัตรูกับอาชนาและครอบครัวของเธอ แต่จำไว้ว่าพี่สาวแกก็อยู่บ้านนั้นเหมือนกัน ทำพลาดแค่ก้าวเดียว ชีวิตพี่สาวแกพังแน่ แล้วมานาฟเนี่ยทำชีวิตเราลำบากจริงๆเลยนะ อาจิต ถ้ามานาฟไปจับตัวในหน้านั้นได้ แล้วไอ้นายหน้านั้นปากโป้งล่ะ ว่าแกเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง จะทำยังไงกันนะแกเคยคิดถึงผลที่จะตามมาบ้างไหม
แม่ ไม่ต้องเป็นห่วงมากหรอกนะ อะไรจะเกิดเดี๋ยวแม่ก็รู้เอง
อาจิต ฟังนะ อย่าวางใจนักนะ ฟังแม่นะ อย่าเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้ มันไม่ได้มีผลดีอะไร นอกจากแกจะบินเข้ากองไฟเอง แกได้แก้แค้นอาชนาสมใจไปแล้ว เธอน่ะ เสียชื่อเสียงไปหมดแล้ว เธอแต่งงานเข้าบ้านที่แย่ไปแล้วด้วย มันก็เป็นไปตามที่เราคิดทุกอย่าง แล้วแกน่ะต้องการอะไรอีก แกน่ะ ต้องคิดถึงความสุขของมันจูก่อนเข้าใจไหม
แม่ผมแค่พี่สาวกับชีวิตของเรานะ ผมรู้ว่าทำอะไรอยู่
หมายความว่ายังไง
แม่ แม่ช่วยเข้าใจอะไรหน่อยได้ไหม
แสดงว่า นายคือคนที่ทำอะไรต่ำๆแบบนั้นสิ ลงมือทำกับพี่สะใภ้ใช่ไหม นายไม่ละอายใจบ้างเลยหรือไง
ฟังนะ
คุณ คุณคือแม่เขาใช่ไหม แทนที่จะลงโทษเขาจะกลับช่วยเขาทำอะไรต่ำๆแบบนี้ คุณมันเป็นแม่แบบไหนกันเนี่ยฮะ บ้านที่ลูกสาวคนแต่งงานเข้าไป พวกเขาดีกับคุณมากนะ แต่คุณกลับทำอะไรแบบนั้น ใช่อาชนาก็เหมือนกัน อาชนาไม่เคยทำร้ายใครเลย ผมพยายามหาคำตอบมาหลายวัน ว่าใครพยายามทำร้ายอาชนา รู้ไหมว่าทำไม ผมแค่ แค่อยากจะเห็นว่าใครกันที่เกลียดอาชนาขนาดนั้นเขาเกลียดอาชนาที่ไม่เคยทำร้ายใคร และไม่เคยคิดที่จะทำร้ายใครด้วยซ้ำไป แล้วนาย นายมันเป็นคนแบบไหนกัน นายจะได้อะไรจากการปองร้ายอาชนา ที่ไร้เดียงสาขนาดนั้น คนที่ทำแบบนั้น ใส่ร้ายใส่ความคนอื่นมันไม่ใช่ลูกผู้ชายเลยเข้าใจไหม
อืม
นายไม่มีทางเข้าใจอะไรแบบนั้นได้หรอก นายไม่เข้าใจความดีของอาชนาได้หรอก คนที่คาดหวังอะไรดีๆจากคนอย่างนาย ก็คงจะโง่มากเลย อาจิตนายไม่รู้จักอาชนา แต่ว่าฉันรู้จัก ฉันรู้ว่าเธอ เธอเป็นคนแบบไหน ฉันไม่เคยเห็นผู้หญิงแบบนั้นมาตลอดชีวิตฉัน ทุกคำพูดของเธอจะมีแต่ความดีเท่านั้น เธอทนออกจากโรงเรียน เพื่อแม่ของเธอเธอสละทั้งชีวิตเพื่อครอบครัวเธอและตอนนี้ เธอก็ต้องมาดูแลดูแลที่บ้านของฉัน ผู้คนคิดว่า ตัวเองจะยิ่งใหญ่ได้ด้วยการให้เงินกับคนโลภแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นกลับให้ชีวิตของเธอกับคนอื่น เธอยังใช้ชีวิตเป็นคนธรรมดาธรรมดาด้วยซ้ำ นาย นายไม่อายบ้างหรือไงฮะ ที่นายทำร้ายผู้หญิง ที่เสียสละความสุข และเวลาและทุกอย่างเพื่อครอบครัว ทั้งดูแลหลานสาวเธอให้พี่สาวเธอทำทุกอย่างเพื่อคนอื่น นี่เป็นความเห็นแก่ตัวชัดๆคนที่ทำแบบนี้ ฉันจะขอแช่งนะ รู้ไหมว่าอาชนาต้องผ่านอะไรมาบ้าง เพราะการกระทำของนาย เธอต้องร้องไห้กี่วันเธอต้องได้ยินคนพูดจาว่าร้ายเธอมาเท่าไหร่ ไม่เป็นไร ฉันจะทำให้นายรู้เอง ฉันจะแก้แค้น แทนน้ำตาทุกหยดของอาชนา อาชนาคือเมียฉัน และวันที่เธอแต่งงานกับฉันฉันตัดสินใจแล้ว ว่าฉันจะแก้แค้นใครก็ตามที่ทำร้ายเมียฉัน ฉันไม่มีทางให้อภัย ฉันนอนหลับไม่ลงแม้แต่วันเดียวตั้งแต่ที่ฉันแต่งงานมาเพราะฉัน ตามตัวนายอยู่ตลอดเวลา คอยดูแล้วกันว่าสามีคนนี้จะแก้แค้นเพื่อน้ำตาเมียยังไง คอยดูแล้วกัน ว่ามันจะเป็นยังไง แล้วอีกเรื่องนะอาจิตนายทำให้พ่อฉันต้องดื่มเหล้าในวันแต่งงานด้วย
อืม
เพื่อจะให้เกิดเรื่องในงานแต่งงาน และฉันก็ยังไม่ลืมเรื่องนั้นด้วย เพราะว่าแกเนี่ยชอบทำตามใจตัวเองมาตลอดเลยไงเล่า นายอยู่เบื้องหลังมาตลอด แต่ไม่แล้วล่ะ ไม่มีทางแล้วอาจิต ฉันจะเปิดโปงนายต่อหน้าครอบครัวของอาชนา คอยดูแล้วกัน ฉันจะให้ทุกคนเห็น ว่าคนที่มาจากตระกูลดีๆอย่างคุณก็ต่ำได้
เฮ้ย พูดมากจริง คงพอใจแล้วสินะ ไปได้ นี่แกเนี่ย <laughs> มาขู่ฉันถึงหน้าบ้านเลยล่ะ ประเด็นก็คือ ฉันไม่ต่อยคนต่ำด้วยสิ เดี๋ยวมือฉันสกปรก แล้วนายเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์มาสอนฉัน ไปได้แล้วไอ้คนต่ำเอ้ย เชิญ
ไปแน่ แต่จำไว้อย่างนะอีกไม่นานนายจะต้องสำนึก ฉันจะทำให้นายสำนึก กับสิ่งที่นายได้ทำไว้
แกนี่จริงๆเลยไปต่อปากต่อคำกับเขาทำไม เขาไม่ยอมแกแน่
เขาทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะแม่ ไม่ต้องห่วง ตอนนี้ ผมหิวแล้วไปเอาอาหารมาให้กินหน่อยสิ แม่ทำแกงฟักขมใช่ไหม ไปเสิร์ฟมาหน่อยสิ ตอนนี้ได้ยินชื่อมานาฟก็ขมปากไปหมดแล้วนะ เราต้องใช้พิษล้าง ให้มันหายออกไป
อืม
ไปเอาอาหารมาให้ผมเร็วสิ
แม่จะต้องบอกมันจูไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
มานาฟเดชมุก ตอนนี้สนุกแน่ แกรอก่อนแล้วกัน